ดี้เล่าวันที่พลอยเรียกเอ๋ว่าพ่อ อบอุ่นชื่นมื่นสำหรับครอบครัวปานทอง เมื่อหมอพลอย แพทย์หญิงโสวิชญา ปานทอง ลูกสาวคนสวยของนักแสดงมากฝีมือ เอ๋กษมา นิสสัยพันธุ์ และดี้ ปัทมา ได้สละโสดมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝา เข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดวันนี้ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดี้ ปัทมา ควงเอ๋ กษมา เปิดตัวลูกสาวดีกรีหมอ หมอพลอย ในรายการคุยแซ่บโชว์ พร้อมเล่าโมเมนต์ที่หมอพลอย ขอเรียกจากลุงเอ๋ เปลี่ยนเป็นคุณพ่อเอ๋ ดี้ ปัทมา ตอนที่กำลังมีครอบครัวใหม่ ก็มีการคิดอยากให้ลูกโตขึ้นมาเป็นเด็กที่สมบูรณ์แบบ จึงตัดสินใจปรึกษาจิตแพทย์เกี่ยวกับการดูแล take care ของลูกยังไง ซึ่งตอนนั้นหมอพลอยเพียงสองขวบกว่าๆ จำอะไรไม่ได้ เอ๋กษมา ตอนเด็กๆ หมอพลอยก็เรียกลุงเอ๋ตลอด ตั้งแต่ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว เรามีความรู้สึกว่าโอเค ไม่จำเป็นต้องมีสถานะเป็นพ่อ เพราะยังไงก็รักเขา แต่จู่ๆวันหนึ่ง เขาเดินมาบอกว่า แดดดี้น้องพลอยขอเรียกว่าพ่อได้ไหม ซึ่งเหตุการณ์วันนั้น ดี้ ปัทมา ยอมรับว่ามีความรู้สึกดีมากๆ เพราะเป็นสิ่งที่เราปรารถนาอยู่แล้ว ที่อยากให้ลูกรักคนที่เรารักด้วยเหมือนกัน วันนั้นก็แอบมีน้ำตาไหลเงียบๆคนเดียว